นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ สันตุถีปรมังทะนันติ ณ บัดนี้ อาตมาภาพจะได้แสดงพระธรรมเทศนา ในหัวข้อสันตุถีกถา พรรณนาถึงคุณของความสันโดษเพื่อประกาศคำสอนขององค์สมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อที่จะประดับปัญญาบารมีเพิ่มพูนกุศลบุญญาราศี และเจริญศรัทธาประสาทะความเลื่อมใส แก่พุทธมามกะผู้สนใจใคร่ในการปฏิบัติธรรมทั้งหลาย วันนี้ขอดำเนินความตามวาระดังพระบาลีที่อาตมานั้นหยิบยกขึ้นเป็นนิเขปบทเบื้องต้นนั้นว่า สันตุถีปรมังทะนัง ความพอใจในสิ่งที่ตนมีอยู่เป็นยิ่งกว่าทรัพย์ ท่านทั้งหลาย ความพอใจนี้มันเป็นยิ่งกว่าทรัพย์ได้อย่างไร ก็จะขอตอบคำถามด้วยคำว่า หาสิ่งที่มีมาทำให้ใจนั้นพอยากมาก แต่ทำใจให้พอในสิ่งที่มีนั้นมันง่ายมาก เพราะหากว่าขนเอาวัตถุสิ่งของที่เรามีอยู่บนโลกมากองรวมกัน เราก็ไม่สามารถถมใจที่ไม่รู้จักคำว่าพอให้เต็มได้เลย ความไม่รู้จักพอมันมาจากความโลภ นี่พระพุทธองค์ก็ตรัสว่าความโลภนี่คือต้นตอหรือแหล่งกำเนิดของอกุศลกรรมทั้งหลาย มนุษย์แม้จะร่ำรวยมีทรัพย์สินมากมาย หากว่าไม่รู้จักพอใจยินดีในสิ่งที่มีสิ่งที่เป็น ก็จะทำให้รู้สึกว่าตนนั้นเป็นคนยากจนขัดสน รวยไม่พอ บ้างก็รู้สึกว่าดีไม่พอ สวยหล่อไม่พอ คนพวกนี้จะคิดว่าตนนั้นบกพร่องอยู่เสมอ ความไม่พอนั่นแหละชื่อว่าเป็นคนจน ความไม่พอนั่นแหละเป็นเจ้าของโทษ เป็นผู้นำความทุกข์ร้อนมาให้คนรอบข้าง ความไม่พอทำให้เกิดความเศร้าใจ ความไม่พอทำให้เกิดความร้อนใจ ความไม่พอนี่มันทำให้เลือด ลมผิวพรรณในร่างกายของเรานี่มันสูบฉีดแปรปรวน ส่งผลให้เศร้าหมอง ผิวพรรณไม่ผ่องใส ความไม่พอนี่ยังทำให้เกิดโรคาอาพาธ และสุดท้ายความไม่พอนี่มันก็ค่อยๆที่จะทอนอายุของเราให้สั้นลงสั้นลง ถ้าอาตมาจะพรรณนาโทษแห่งความไม่พอ มันก็ไม่มีที่สิ้นสุดในเวลาอันจำกัดนี้ เอาเป็นว่าอาตมาจะถามคุณโยมสักหนึ่งคำถาม ว่าอะไรใหญ่ที่สุด คุณโยมทราบไหม อะไรใหญ่ที่สุด นี่เหมือนจะง่าย แต่คุณโยมลองตั้งสติแล้วนึกประมวลดูซิว่า อะไรที่คุณคิดว่าใหญ่ที่สุด ตอบได้ไหม เอาละด้วยเวลามันค่อนข้างที่จะจำกัดอาตมาจะเฉลยว่า สิ่งที่อาตมาถามว่าอะไรใหญ่ที่สุดคำตอบนั่นก็คือความอยาก ความอยากนี่มันใหญ่ไม่มีขอบเขตไม่มีที่สิ้นสุด พระบาลีเรียกความอยากนี้ว่าตัณหา ท่านทั้งหลาย ในสังคมปัจจุบันกระแสของลัทธิบริโภคนิยมมันหลั่งไหลเข้ามามีอำนาจจนไม่อาจจะต้านทานได้ ทำให้ เรานั้นให้ค่าของคน ขึ้นอยู่กับวัตถุ คุณค่าในใจมันถูกกำหนดไปด้วยวัตถุ คนในสังคมนี้มันจึงดิ้นรนแสวงหาวัตถุมาสะสมเพื่อที่จะเพิ่มค่าให้แก่ตน ถ้าใครที่ไม่มีวัตถุก็ถูกจัดว่าเป็นพวกคนจน นี่สังคมมันเป็นไปอย่างนี้ สังคมของเราจึงเต็มไปด้วยการงานที่เป็นไปด้วยโทษที่นักปราชญ์เขาตำหนิติเตียน พวกที่เป็นข้าราชการก็ฉ้อราษฎร์บังหลวง เบียดบังแอบแฝงหาผลประโยชน์อันไม่ชอบใส่ตน ใส่พรรคพวกของตน พอมีเงินมีพรรคมีพวกก็สร้างอำนาจ ด้วยวาสนา ค้าขายของที่ต้องห้ามของที่มีโทษต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นสุรายาเสพติดก็ตาม หรือหนักเข้าหน่อยถึงขั้นค้าขายชีวิตมนุษย์อันมีค่าเสมอเหมือนกันกับเรา นี่พวกค้ามนุษย์นิยมอย่าคิดว่าไม่มี ปัจจุบันก็ยังคงมีปรากฏอยู่ ประกอบอาชีพการงานก็มองเพียงแต่หาผลประโยชน์ของตนเป็นหลัก เป็นนายจ้างเขาก็คิดที่จะฉ้อโกงลูกจ้าง พวกนี้ขาดเมตตา เห็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเป็นเพียงแค่เครื่องที่ต้องทำเงินทำมาหากินให้เราเท่านั้น ใช้งานไม่มีประมาณ ใช้เวลา เกินเวลา ไม่ให้เวลากิน ไม่ให้เวลานอน ไม่ผ่อนไม่ผัน เพราะว่าเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนเพียงอย่างเดียว โยมดูแคชเชียร์บางท่าน ต้องทำงานหนักล่วงเวลาจะนั่งก็ไม่ได้ นี่แหละ เพราะเป็นแบบนี้ เมื่อมองเห็นภาพรวมในสังคมต่างฝ่ายต่างจ้องเอาแต่จะได้อย่างเดียว จ้องเอาแต่จะได้ใส่ตนเป็นหลัก เพราะคิดว่าถึงจะเลวสักปานใด เมื่อมีวัตถุข้าวของเงินทองมากองไว้มากมาย ผู้คนก็จะพากันยกย่องว่าดีกันไปเอง จะพากันกราบไหว้บูชากันไปเอง จึงเห็นมนุษย์ด้วยกันนี่เป็นเพียงแค่ผักปลาหรือเป็นขยะ เมื่อใดมาขัดขวางผลประโยชน์ตน เมื่อนั้นก็จะพากันกำจัดเสีย มนุษย์ จึงอยู่กันอย่างไม่เห็นค่าของกันและกัน นี่เป็นเพราะจากปัญหาสังคมปัจจุบันที่เป็นอยู่ และอาตมาคิดว่ามันกำลังจะดำเนินไปหนักขึ้นเรื่อยๆ นี่แหละคงเป็นคำตอบให้เป็นที่อย่างดีแล้วว่า ทำไมพระพุทธองค์จึงตรัสว่าสันตุฏฐีปรมังธนัง ซึ่งสอนว่าความพอใจในสิ่งที่ตนมีอยู่นั้น เป็นยิ่งกว่าทรัพย์ อาตมาค้นอีกว่าในมงคลสูตรท่านได้กล่าวว่าความพอใจยินดีในสิ่งที่ตนมีนั้นเป็นมงคลอย่างสูงสุด เมื่อพิจารณาปัญญา ก็จะเห็น โทษในความรู้สึกที่คิดว่าตนเองยังเป็นคนจนอยู่ หลายคนก็ยังคิดว่าตนนั้นยังจนอยู่ และก็ยังคิดแบบนี้เพราะว่าไม่รู้จักคุณค่าของคำว่าสันโดษ พึงทำตนให้เป็นคนมั่งมีเสียตั้งแต่วันนี้บัดนี้เสียเถิด พึงทำตนให้เป็นคนมั่งมีเป็นมหาเศรษฐีเสียตั้งแต่ตอนนี้ การที่จะเป็นมหาเศรษฐีก็ไม่ ต้องลำบากเพียงแค่อย่างเดียวเท่านั้น คือท่านต้องรู้จักคำว่าสันตุฏฐี นั่นก็คือการทำตนให้เป็นคนรู้จักพอเท่านั้น คือว่าเรามีเท่าไรก็พอแค่นั้นเท่านั้น นี่แหละเรียกได้ว่าเรานั้นกลายเป็นเศรษฐีทันที คำว่าสันตุฏฐีนั้นแปลตรงตัวตามความก็แปลว่าความสันโดษ คือความยินดีแต่สิ่งที่มีแต่สิ่งที่เรานั้นได้ แต่ถึงอย่างไรก็มีผู้นำความหมายที่แท้จริงของคำว่าสันโดษนี่แหละไปบิดเบือน เพราะว่าเขากลัวจะเสียประโยชน์ เนื่องจากความสันโดษนั้นเป็นศัตรูร้ายกาจต่อหลักการบริโภคนิยม สันโดษนี่เป็นศัตรูกับเจ้าสัวมหาอำนาจคุณโยมรู้ไหม เมื่อใดที่ประชาชนเข้าใจและปฏิบัติตามหลักสันโดษ เมื่อนั้นพวกที่บริโภคนิยมนี่จะขายของไม่ได้ จึงสร้างความเข้าใจผิดไปว่า สันโดษนี่เป็นการงอมืองอเท้าบ้างละ เป็นเรื่องของคนขี้เกียจบ้างละ หรือไอ้พวกสันโดษนี่เป็นพวกที่ต้องชอบอยู่คนเดียวเป็นพวกเรื่องราวของคนเกียจคร้าน จนมีคำเยาะเย้ยถากถางว่าที่เมืองไทยเป็นอย่างนี้ หรือคนไทยไม่พัฒนาหรือด้อยพัฒนาก็เป็นเพราะปฏิบัติตามหลักของสันโดษในทางพระพุทธศาสนา เลยกลายเป็นประเทศที่ล้าหลังไม่รู้จักเจริญเหมือนประเทศอื่นเขา หรือว่า แม้แต่คนในประเทศ เป็นบุคคลที่ไม่ร่ำรวยเหมือนบุคคลในประเทศอื่นก็เพราะว่าปฏิบัติตามหลักสันโดษนี่แหละ สอนกันเรื่องหลักสันโดษนี่แหละ ถ้าพูดอย่างนี้ก็หมายความว่ายังเข้าใจผิด ในสิ่งที่บิดเบือนไปจากความเป็นจริงอยู่ ความหมายที่แท้จริงหรือวัตถุประสงค์ที่แท้จริงคุณโยมฟังดีๆ อาตมานำมาสอนแท้จริงหลักคำสอนเรื่องความสันโดษนั้น คือเพื่อที่จะสอนให้เรานั้นรู้จักคุณค่าของตน ในโลกปัจจุบันจะเห็นว่าการโฆษณามีอิทธิพลต่อผู้บริโภคมาก เราเห็นโฆษณาต่างๆชวนเชื่อเราก็เลยกดซื้อ บริโภคสิ่งของเหล่านั้นตามที่เขาโฆษณา หากขาดหรือว่าไม่มีสิ่งของที่เขานำเสนอหรือกำลังเป็นที่นิยมอยู่ในปัจจุบัน เราก็คิดว่าก็อาจจะเป็นคนที่ไม่เลิศเลอไม่ประเสริฐศรีหรือไม่สมบูรณ์เพราะว่าไม่มีสิ่งของเหล่านั้น ตามไม่ทันเป็นคนที่ล้าสมัยไปบ้างไม่สมบูรณ์ไม่เด่นไม่ดังเหมือนดาราที่เขาใช้ของเหล่านั้น นี่แหละมันคือการที่เรานั้นตกเป็นทาสของการโฆษณาชวนเชื่อจนลืมเห็นคุณค่าที่แท้จริงของตน ความสันโดษจะสอนให้รู้จักคุณค่าและเข้าใจในความหมายที่แท้จริงของการครอบครองทรัพย์สินข้าวของเงินทอง ว่าการที่เรานั้น มีข้าวของมีเงินทอง ก็เพื่อที่จะเป็นสัญลักษณ์ของวัตถุ ไปใช้ในการแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันก็เท่านั้นคุณโยม ไม่ได้มีความหมายอื่นนอกจากนี้ น้ำแม้เพียงน้อยก็สามารถทำให้แก้วน้ำเต็มบริบูรณ์ได้ฉันใด ตรงกันข้าม แม้มีน้ำมากมายมหาศาลก็ไม่สามารถทำให้มหาสมุทรเต็มบริบูรณ์ได้ฉันนั้น โยมมีน้ำเท่าไรมากขนาดไหน โยมเอามาเทเติมลงไปในมหาสมุทร มหาสมุทรจะไม่มีวันเต็มได้เลย เช่นเดียวกันน้ำแม้เพียงเล็กน้อย พอมาเทใส่แก้วเติมใส่แก้ว ก็ทำให้แก้วมันเต็มได้ฉันนั้น นี่ในทำนองเดียวกันอาตมาจะสื่อว่า ทรัพย์สินเงินทองแม้เพียงนิดหน่อย ก็สามารถทำให้ใจของผู้ที่มีความสันโดษ เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขความพอใจได้ แต่ว่าตรงกันข้าม แม้มีทรัพย์สินเงินทองมากมายมหาศาลเพียงใด ใจของผู้ที่ไม่มีความสันโดษก็ยังเร่าร้อน กระวนกระวาย กระหายอยากได้อยู่ตลอดเวลานั่นเองคุณโยม เอาล่ะ การทำใจให้พอ จึงสรุปว่ามันหมายความว่าพอดี พอเหมาะ พอควรแก่ตน นี่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านก็สอนเอาไว้ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าพอแล้วเราไม่ต้องการอะไรอีก ที่ว่าสอนให้พอเหมาะพอควรแก่ตนนั้น คือให้รู้จักพอแก่ความภูมิใจของตน พอแก่ภาคภูมิของตน พอแก่หน้าที่ของตน พอแก่ความสามารถ พอแก่วาสนาของตน คือว่าให้รู้จักตน ให้รู้จักประมาณว่าตนเป็นคนเช่นไร ให้รู้ว่าตนเป็นคนชั้นนี้ ได้เพียงนี้ มีเพียงนี้ กินอยู่หลับนอนใช้สอยเพียงนี้ พอควรแล้วแก่เรา เพราะเหตุนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้เป็นพระบรมครูจึงทรงแสดงไว้ว่า สันตุถีสุขา อิตารีตาเรนะ ความสันโดษด้วยปัจจัยตามมีตามได้นั้นนำสุขมาให้ สรุปว่าผู้ถือความสันโดษคือต้องเป็นคนรู้จักพอ ความสุขกายสบายจิตอยู่ที่ความพอใจเท่านั้นคุณโยม สิ่งใดที่เราพอแล้ว สิ่งนั้นไม่นำความทุกข์ความเดือดร้อนมาให้เราได้เลย ถ้าเราไม่พอในสิ่งใด ก็เชื่อได้เลยว่าเรายังจนในสิ่งนั้นอยู่ ไม่พอในเงินทองที่เรามีก็เท่ากับว่าเรายังจนเงินทองอยู่ตลอดเวลาคุณโยม คนจนในโลกนี้ แยกออกได้นี่ เป็นสองประเภทด้วยกัน หนึ่งคือจนเพราะว่าไม่มี นี่คือจนที่ขัดสนทรัพย์มีทรัพย์น้อยก็เลยถูกจัดว่าเป็นคนจน แต่จนประเภทนี้อาตมาคิดว่าเป็นคนจนชั่วคราว หากทำมาหากินขยันอย่างถูกช่องทางก็ย่อมมีโอกาสร่ำรวยขึ้นมาได้ จนประเภทที่สองคือจนเพราะไม่รู้จักพอ คือคนที่มีทรัพย์มากแต่ว่าไม่รู้จักพอ จัดว่าเป็นคนจนประเภทจนถาวรคุณอยู่ พวกนี้ถึงจะเป็นเศรษฐีก็เป็นเศรษฐีแบบอนาถา คือต้องจนไปจนตาย จนเพราะไม่รู้จักพอนี่จนไปจนวันตาย สันโดษ ก็คือการรู้จักพอเป็นการสรุปให้เห็นถึงคุณธรรมที่มหัศจรรย์ ฉะนั้นพึงถือเอาความหมายให้มันกว้างๆอย่าได้ไปหมายเอาความหมายที่มันแคบๆยกตัวอย่างประกอบให้ฟัง การงานที่ทำแล้วให้เกิดโทษและทุกข์ก็ควรที่จะต้องรู้จักสันโดษ ไม่ควรที่จะไปพอใจจะไปยินดีกับมัน ยกตัวอย่างเช่นโยมไปนั่งอยู่ หรือว่าต้องไปอยู่ในวงสุราแบบนี้ อันเนี้ยอาตมาคิดว่าต้องรู้จักสันโดษ คือไม่ต้องไปพอใจไม่ต้องไปยินดีไม่ต้องไปจำเป็นที่จะต้องไป ดื่มสุราร่วมกันกับเขาต้องรู้จักสันโดษ เพราะทาง แห่งสุรานั้นจะทำให้เกิดความเดือดร้อนติดตามตนมาได้ภายหลัง นี่ต้องรู้จักสันโดษอย่างนี้ แต่หากการงานใดๆที่เป็นคุณเป็นประโยชน์ทั้งเป็นประโยชน์ต่อตนและเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นด้วย การงานนั้นก็ต้องยิ่งทำยิ่งขยายผลยิ่งยิ่งขึ้นไปยิ่งดียิ่งยิ่งขึ้นไป ทำให้มันเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆทำได้คุณโยม ทำได้โดยไม่ต้องเสียคำว่าสันโดษไปด้วยซ้ำเพราะว่าไม่ได้เป็นความโลภ แต่เป็นความพอใจในการทำสิ่งที่มันถูกต้องทางพระเราเรียกว่าฉันทะ คือความพอใจในการทำงานนั้น หรืออีกอย่างหนึ่งเรียกว่าวิริยะ เป็นการทำความเพียรประกอบให้เกิดการงานนั้นๆไม่ให้มัน ได้เสียจะเสียหายอะไร ฉะนั้นพอเรารู้จักความพอ อย่างถูกต้อง ก็คือรู้จักความสันโดษ อย่างถูกต้อง ความสันโดษนี่แหละจะเป็นความสุขอย่างยิ่งตามหลักธรรมของพระพุทธศาสนา ทั้งนี้อาตมาคิดว่าต้องขึ้นอยู่กับปัญญาของแต่ละท่านด้วยว่าจะรู้จักถือสันโดษได้มากน้อยเพียงใด เอาละ จุดมุ่งหมายของสันโดษแท้จริงแล้วมีอยู่3ระดับ ประการที่หนึ่งท่านสอนว่ายะถาลาภสันโดษ คือให้ยินดีตามที่ได้ สิ่งใดที่ได้มาก็พอใจอย่างนั้น ไม่เสียใจถ้าได้มาไม่เท่ากับที่เราต้องการ แต่ต้องขวนขวายสร้างเหตุให้มันดีที่สุดและให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไป เช่นถ้าหากว่าเรานั้นเป็นข้าราชการ ขยันทำงานตั้งใจ และก็ตั้งเป้าไว้ว่าน่าจะได้เลื่อนขั้นสักสองขั้นอย่างนี้ ไม่ผิด แต่ถ้าเกิดได้เลื่อนแค่ขั้นเดียวขึ้นมาก็ไม่ต้องเสียใจ พอใจว่าเรานั้นได้เลื่อนขึ้นมาหนึ่งขั้นแล้ว เราก็ต้องมาทำงานสร้างประโยชน์ให้มันได้มากกว่าเดิม จากนั้นต้องตั้งใจทำหน้าที่ให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไปยิ่งยิ่งขึ้นไปอีก นี่เรียกว่ายะถาลภสันโดษคือยินดีตามที่เราได้ ประการที่สองยะถาผละสันโดษ คือยินดีกับสิ่งที่เราควรแก่กำลังสมรรถภาพของเรา คนเรามีความสามารถไม่เท่ากัน ทั้งกำลังกายกำลังความคิดกำลังใจกำลังบุญของเราก็ไม่เท่ากัน เราต้องรู้ว่ากำลังของตนเองมีแค่ไหน และจะได้แสวงหาหรือยอมรับเฉพาะสิ่งที่ควรแก่กำลังของตนเท่านั้น ไม่เป็นคนตีราคาของตัวเองผิด บางคนคิดเอาง่ายๆตื้นๆว่า เขาเป็นอะไร ตัวก็จะเป็นอย่างเขาไปเสียทุกอย่าง นี่เข้าทำนองเห็นช้างขี้ขี้ตามช้าง เห็นเขานั่งคานหามก็เอามือประสานก้น ถ้าความสามารถเป็นได้แค่แม่ทัพนายกอง ก็ไม่จำเป็นจะต้องดิ้นรนไปเป็นนายก ประการที่สาม ยถาสารูปสันโดษ คือต้องยินดีที่ควรแก่สถานะของเราแก่สภาวะของตน คือให้พิจารณาว่าเรามีสภาวะหรือมีฐานะเป็นอะไร เป็นนักบวช เป็นชาวบ้าน เป็นผู้ใหญ่ เป็นผู้น้อย เป็นครู เป็นนักเรียน เป็นนายพัน นายร้อย นายสิบ เป็นอธิบดีหรือเป็นเสมียน และเราก็ต้องแสวงหาหรือว่ายอมรับแต่ของที่สมควรแก่ฐานะสภาวะของตน ไม่เป็นคนใฝ่สูงจนเกินศักดิ์ เช่นถ้าเราเป็นผู้น้อยก็ควรใช้ข้าวของเครื่องใช้ที่ไม่หรูหราแพงจนเกินไป แพงจนเกินหน้าเกินตาเพื่อนร่วมงานหรือผู้บังคับบัญชาอย่างนี้ ไม่น่าจะดี เป็นคางคกก็ไม่ต้องอยากที่จะขึ้นวอ เพราะอาจจะทำให้เกิดความหมั่นไส้อิจฉาริษยา และไม่เป็นผลดีแก่เราเลย คุณโยม ในสังคมโบราณไทย มีการฝึกความสันโดษได้ผลอย่างดีเยี่ยมอย่างหนึ่ง นั่นก็คือการบวช แม้ว่าจะเป็นการบวชเพียงช่วงเวลาสั้นๆ หรือเพียงแค่พรรษาเดียวก็ตาม อาตมากล้ายืนยันได้ว่าเพราะว่าผู้ที่บวชนี้แหละ จะมีโอกาสได้สัมผัสกับความสุขชนิดที่ไม่อิงวัตถุ เป็นความสุขใจที่ได้เกิดจากการรู้จักความพอ เกิดจากความสงบภายใน ซึ่งในชีวิตประจำวันหาโอกาสทำมันได้ยากคุณโยม นอกจากนั้นผู้ที่บวชเป็นพระภิกษุ เขายังได้มีโอกาสได้สัมผัสกับชีวิตที่เรียบง่ายของพระภิกษุ ซึ่งมีเพียงเครื่องนุ่งห่มครองกายเพียงแค่ผ้า3ผืน มีบาตรเพียง1ใบใช้บิณฑบาตเลี้ยงชีพ ข้าวของเครื่องใช้ก็มีเพียงบริขารที่จำเป็น และจะได้สัมผัสกับความสุขจากการที่ไม่มีห่วง ไม่มีการต้องสะสม ไม่มีการถูกผูกมัดจากวัตถุ ผู้ที่บวชจะรู้สึกว่าเป็นผู้ที่อิสระโปร่งเบาจากวัตถุต่างๆ ซึ่งในขณะเดียวกันตอนที่เป็นฆราวาส จะมีความสุขแต่มันเป็นความสุขปนทุกข์คุณโยม สุขยังไงอ่ะสุขปนทุกข์คือสุขที่ต้องแสวงหาวัตถุต่างๆ พอแสวงหาวัตถุต่างๆได้มาแล้วก็จะต้องมานั่งเป็นห่วงและหวงแหนกับวัตถุ เหล่านั้นอยู่ตลอดเวลา วิถีชีวิตแบบพระนี่จะช่วยให้บุคคลนั้นเข้าใจถึงประโยชน์อันยิ่งใหญ่ของการรู้จักคำว่าสันโดษได้ดีประการหนึ่ง สมถะอยู่ง่ายกินง่ายแบบพระนี่แหละ เรียกว่าสันโดษโดยแท้ จะเห็นว่าความสันโดษนั้นเป็นทรัพย์อย่างยิ่ง เป็นการสร้างความสุขให้แก่ชีวิต อาตมาคิดว่าการรับและการได้มา หากไม่มีสติก็อาจจะทำให้เรานั้นลุ่มหลงไปตามอำนาจของความโลภอย่างไม่มีขอบเขตหรือไม่มีลิมิต อย่างที่ถามตอนต้นว่าอะไรใหญ่ที่สุด ก็ต้องขอตอบว่าความอยากของเรานี่แหละ มันใหญ่ที่สุด ถ้าเรารู้จักพอ ก็จะก่อสุขทุกสถาน คำว่ารู้จักพอก่อสุขทุกสถานจึงเป็นคำเตือนสติให้เรานั้น รู้จักกับความสุขที่แท้จริง คนที่รวยที่สุดสำหรับอาตมาก็คือคนที่รู้จักพอใจในสิ่งที่ตนมีอยู่ และคนที่จนที่สุดสำหรับอาตมาก็คือคนที่ไม่รู้จักพอ ถ้าคุณโยมมีความสันโดษพอใจยินดีใช้สอยวัตถุสิ่งของต่างๆอย่างมีสติ ไม่สุรุ่ยสุร่าย ดำเนินชีวิตด้วยความซื่อสัตย์สุจริต มีความอดทน และมีความเพียรประกอบกับสติปัญญาก็จะมีความรอบคอบ เพื่อให้สมดุล และพร้อมที่จะรองรับต่อการเปลี่ยนแปลงของสังคมของเราที่มันเปลี่ยนแปลงไปในอนาคตนี่อย่างรวดเร็ว ถ้าคุณโยมรู้จักสันโดษ ก็จะสามารถสร้างความอยู่ดีกินดี เป็นเหตุให้เกิดความสุขขึ้นได้ไม่ว่าสังคมจะเผชิญกับสภาวะปัญหาใดๆก็ตาม เอาละ วิสัชนาพระธรรมเทศนาสันตุถีกถา ก็พอสมควรแก่เวลา ขอยุติพระธรรมเทศนาแต่เพียงเท่านี้ ขอความสันโดษจึงบังเกิดแก่ทุกคนทุกท่าน เอวังก็มีด้วยประการฉนี้